เทคนิคการเก็บเหรียญในกล่องสมบัติที่มีคนโยนไว้ในหน้าไลฟ์สดของห้องต่างๆนะคะทำอย่างไรถึงจะเก็บเหรียญให้ได้มากกว่า 1 เหรียญวันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเคล็ดลับมาบอกนะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเทคนิคพิเศษสำหรับการเก็บเหรียญนะคะ เก็บเหรียญให้ได้มากกว่า 2 เหรียญคือการพิมพ์คอมเมนต์มาบอกผู้จัด เสร็จปุ๊บเหลือนี่ค่ะ 5 วินาทีสุดท้ายกดที่กล่องนะคะ แล้วเราก็กดที่เลขนับถอยหลังรัวๆ กดเปิดนะ กดเปิดนะ ได้ 1 ค่ะนะ จริงๆมันต้องไวกว่านี้นะคะ มันจะต้องพิมพ์ เจ้าแม่ที่ไม่ได้พิมพ์นะคะ ไม่ได้พิมพ์ก็เลยเปิดออกมาจะได้ 1 ส่วนใหญ่จะได้ 2 ค่ะ ส่วนใหญ่จะได้ 2 นะอ่ะ ใครได้กี่ล้านบ้างพิมพ์มาบอกกัน ใครได้กี่เหรียญนะคะ 1 เหรียญของห้องเจ้าแม่ทีเท่ากับ 1 ล้าน
เป็นยังไงคะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยใช่ไหมว่า ขนาดเก็บเหรียญในหีบสมบัติในกล่องสมบัติเนี่ยยังต้องมีเทคนิคเก็บเลยอะหลายคนอาจจะเคยนะคะว่าทำไมฉันเก็บแล้วเจอแต่กล่องว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ ได้ผลยังไงอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้เทคนิคอันนี้นะคะ